หมุนมัด อ๋อเสียงดัง ดังเลยแหละโอเค เปลี่ยนลูกปืนล้อ ไอ้ สี่ล้อเลยครับ เนี่ย Honda CRV แล้วก็มี เปลี่ยนโช้ค เนี่ยโช้คครับ ดูสภาพโช้คครับ ตัวนี้โช้คหน้า ตัวนี้จัดจัดแท้เลยครับโช้คหน้าแท้ เจ ไอ้พี่กันดู รอยไหมปะ ตัวนี้ดัง ไม่แรง แล้วก็ข้างหน้า นะ ข้างหน้าด้วย เปลี่ยนข้างหน้าด้วยครับ มาก็ไปหมดแล้วเอา